สบายดีทุกคน ฮะ
มื้อนั้นสิเกี่ยว มื้อนี้สิไปรับจ้าง
<laughs> เฮ้ย
เอ๊ะมันแดดมื้อนี้มื้ออื่นเต้สิเกี่ยววิทย์วันชิ้นคาสติงก็อยากเกี่ยว
มีวันชิ้นแปดนะ
ชิ้นมื้ออื่นชิ้นมื้อ
เออชิ้นใหญ่
นี่ว่าสิมันชิ้นแปดบ่
ชิ้นใหญ่ลืม มื้ออื่นเจ้พี่น้องพ้นสิตกอีกมื้ออื่นนี่เจ๊ดำสิเกี่ยวเขา
ให้มันฮู้ไปโลดพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยถ้ามันตกอีกกูสิมาขอคารวะมึงเลย
ให้มันฮู้โลดว่าเอาอีกเทื่อหนึงก็ยังสิห้ามอีกอยู่บ่เด้
<laughs> มันโพดอะไรเนาะ <coughs> ถ้ามันตกอีกเองสิมาคารวะโตเฮ้ยเองยอมโตเฮ้ย เขาเองก็สิลงแหละ แค่นั้น
ถ้าว่ามันเบิดแล้วแพ้เกี่ยววิทย์บัดนี้ก็วิทย์จนว่ามันเข้ามาอีกนี่
มันสิมาอีกมื้อได้บาท
วันที่หานี่
น้องแค่โทรมาเอาอ่อมกบพี่น้องเลย อันเมื่อคืนนี่กินละปลา ยังน้อยหนึ่งแล้วอีร้อยก็กินอยู่หาเตรียมสิไปโรงเรียนอุ่นให้มันฮะ คืนนี้ยังน้อยหนึ่งละอุ่นให้กะทินกินสิไปโรงเรียนแหละ ป้าเปียกคักเปียกแน่พี่น้องเอ้ย <coughs> แต่ว่า มีแดดแล้วมื้อนี้พี่น้องฮะเด้แดดกำลังเริ่มออกเนาะฮะเด้ ตะเวน ปลามันหล่นถิ่มเบิดเนาะดำเนาะ จนเลือดตั้งแต่อันนี้เห็นบ่พี่น้องกลางมันนี่ นี่เด้นี่เห็นบ่ เออแม่นเอ้ยซ้ำได้ซ้ำหนึ่งกับปั่นโลดแล้วก็ตากหมากมันดีกว่า เอาแล้วแหละ
โอ้ยแกงแล้วเราจะพาได้ตำปู
โพดโพดเอา
จังหันมา
มึงได้ยังเสมอจังหัน
เลี้ยงกบ
กูเอา กูนั่นมึงก็แกล้งแต่ตีสามอะไรนี่
ลงฟ้าไฟตู่บ้านห้านสีเขียวแต่เมื่อคืนนี่
กูน่ะได้ปีกแหนม
แม่ว่าอยู่
สบายดีพี่น้อง
อาดำมาเอาไฟตู่ไปแกงยางมันว่าเมื่อคืนนี่ โอ้ยแกงกบหมูสับนี่ก็
เฮ้ย
พี่น้อง สะพอกูเห็นอีจอยใส่เกระบุดเฮ้ยมันเตรียมสิไป
โทรเอามัน
มีไผไหนเอี้ยมึงอีจอย
พอน้องทิน
<laughs> พี่น้องเอ้ยว่าแต่เห็นหน้าแดดเนาะเช้าหน้ากับหีบจ้างพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย
ฮะ
อันพอแอนะก็เอาบ่อ่านมาใส่มานี่
<coughs> ชี้ว่างนะ
บ่แอก็เอาบ่อ่าน เต้นกับมื้ออื่นเขาเจ้าท่านได้มาดอกเต้นกับสิจ้างเกี่ยวเฮ้ยให้พ้นทำของเขาเจ้า
โอ้ยปั่นตัวนี้กันได้
<laughs> คันมันมาอีกมึงเกี่ยวหน่อยเอ้ยกูสิมาคารวะมึง
เอาก็ให้มันฮู้เฮ้ยเนาะว่าสิลงมาอีกอยู่บ่
<coughs> อ่อมกบใส่
น่ะเบิ่งกว่านี่น่ะเนาะมันแดดออกมาหมู่ก็เกี่ยวเซลๆ
หน่อไม้สม มันก็เกินไปค่ะมันมาน่ะพี่น้องเอ้ย
อย่างนั้นลงอีกมันมาอีกก็แสดงว่ามันเป็นน้ำเฮา
<laughs> เฮ้ยน้ำพี่หนามึงอย่าเห็นหน้าเด้อเฮ้ย อีหลีอีหลอลงสองเถื่อกับพลาดสองเถื่อก็เถื่อที่สามยังพลาดอีกมึงบ่ต้องเฮ็ดหน้าเฮ้ย
นั่นแหละยังว่าคันว่ามันคันเฮาลงอีกแล้วมันมาอีกก็แสดงว่ามันเป็นน้ำเฮา
เออ
เบิ่งมืดกึบมืดกล่องอยู่นี่นะเนาะมันแดดนี่หมูก็ยังเกี่ยวเซลๆนี่นะนี่
อืม อืม เออ
เคยหลายังคามเมื่อวานนี่ป้า ไม่ได้กระปุกช่วยไว้เผื่อป้าในเด้อ
<laughs> เออ มันบ่ได้กระปุกแล้วเนี่ยนี่พี่น้องเอ้ยแม่เมื่อวานนี่แม่มินิมานั่งเก็ตเฮ้ยอย่าคือเขามานี่เฮ้ยเพราะว่าเอออันนั่งเก็ตนี่แหละพี่น้องเอ้ยเฮียงเตียงเตียงตะกี้
เออ
มาเด้อพี่น้อง
เตียงอยู่ในนี้
เฮ้ยบัด
มาเด้อเฮ้ย
<coughs> อ้าวขอโทษนำ
มากมันภาวะชูน หิไปหิมานั่นหล่น
ยอด
เออกูก็เงิดอยู่ยังวะเฮ้ย
ว่าทางจะมันเกาะไปบ่แหละทั้งเทิง
เออ
งานบ่มี มันโทรนำเลย
พายบักยอด เออ
ไปกับชายน้องซิโน่ไปกับเชียวเอื้อย
พี่น้องเอ้ย เจ๊ดำกับสิตากขาวเอาล้านมื้อนี้พี่น้อง อืม
ไปผู้เดียวบ่บักไก่บ่ได้ไป
อืม บางหำหำ หำเอ้ย
ตื่นแต่เช้าลุกมาให้ยังแต่เช้าถ้าเมื่อวัด
เอฟป้า FC ว่าตีไก่ทองให้แน่มาพี่มาเถาสิตีจักบาทมาไหม จักบาทบังดู
อย่าเฮ็ดเอาไว้ไว้
มาไว้ ตีไก่ทองให้แน่ตีไก่ทองให้แน่
เอาไว้ละเป็ดลูก
เอามาให้เถาตีจักบาทบังดูฮะ
เอาไว้ละเป็ด
มากินข้าวน้ำกันพี่น้อง
โอ้ย
เอาไว้ละเป็ดละเป็ด
กินข้าวไปกับเป็นมือ
เป็นทู่เอาอ้อมกบเฮ้ยมักบวชนะพองแท้เก็บไม้เลย
ยังเฮ้ย
<laughs> ของมันหมากใหญ่
มาเร็วมาเร็ว
กินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
เฮากะสิเมื่อ เฮาอัน
เฮ้อ
โหดพี่น้องเสียงแม่บักดำ
เกี่ยวอยู่ไส
อยู่จ้า
เกี่ยวอยู่พา
เอาเออ
ตัวนี้ มันหาแดงอะไร
กำลังกินข้าวฮะกลับมาจากวัด
อืม ปลดน่ะเกิบนะมาพี่เท้าสิปลดให้ ตีน่ะบาทหนึ่ง
โทรบอกเขาเลยบ่
หืม นั่งลง
เออ
นั่งลงลูก
เฮ้ยเต้งผู้หนึ่งเด้อเฮ้ย
เขากินข้าวบ่มีแจ่วนะพี่น้องเอ้ย
ไปถ่ายฮีแมนบุยเฮือนยายชวน
มาดูมาวนฮอนอีกแล้วนี่ กูบ่ได้มีฮอนหำเอ้ย
ไปกระแดงคือไปตายบ่ ผู้เขาบ่จ้าเฮือนยายชวนเด้ชนะ
บ่มีฮอน ถ้าบ่มีฮอนถ้าบ่มีฮอน แอนตาซินเม็ดเดียวนี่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 
ผู้เขาบ่จ้าเฮือนยายชวนนั่นเด้ชนะ
โอ๊ย ไอ้มัน
สิไปแต่เฮือนพ่อใหญ่ซีบ่บ่จ้าเฮือนยายชวน
เอา
ไอ้มัน
ฮ้อนๆไปดำเบิ่ง
บ่ตอด บ่ได้ซื้อข้าวเด้อเขาเจ้าหนึ่งเพื่อนะ
<coughs> ถ้ามันอยู่ใกล้ยังว่าเฮ้ยสิไปถ่ายคลิปเนาะ ทางบ่กล้าเอาไปเลยบ้านห้วยม่วงพี่น้องเอ้ยแต่ว่าหน้าน่ะอยู่น้องซิโน่แต่คนน่ะบ้านห้วยม่วงผู้สิจ้างนะเขาเอาบ่อั้นบ่เฮ้ยดำ
เอา
จ้ะ
ไปเกี่ยวข้าวมันยังอันไปดำหน้ามันยังหาเหตุกินเองมันซื้ออัน นั่นซื้อนี่มาให้มันเหตุกินเอง
โย่
เฮาก็ขึ้นแต่10 โมงขึ้นไปเฮ็ดกิน
อืม
ไปลงหยามันให้มันก็วันละแสน
เออ ดำมึงเบิ่ง เอาแฮนตาซินกูไปเลย
อันเจ้าของหน้าอยู่แต่ผัว
เออ
เมียอยู่กรุงเทพ
เออหาคนบ้านห้วยม่วง หำเสียดายนะเอาไปเลยไปค่ายถิ่มเอามาให้ถาวมา
มันเป็นฮอนในโลกนะ
กูสิซื้อฮ้อนมาไว้ในธงหลายๆแหละ
มันเป็นฮอน ในเถาไว้
คันเมียมันขึ้นมาในค่ายได้เมียย่าเมียมันบ่
อืมมิน
แม่นบ่อยู่ก็เฮ็ดกินเองให้มันซื้อมาโลด
เฮ้ยเมียมันบ่อยู่ตั้งก็เป็นเมียมันก็ได้เฮ้ย
เวิร์น
<laughs> พี่น้อง
มันก็ได้มันพวกเนี้ยกูดูก็ได้
เออ
เฮ้ยพี่อ้ายอยู่อยู่บ่เดียวนี่นะ
เจ๊ดำสิไปอาสาเป็นเมียเจ้าของหน้า หนึ่งวัน
อันพี่อ้ายบ่อยู่แล้วเป็นเมียเขาโลดเด้อ
เออ มาพี่มาพี่มามาถามแก้ให้
กูบ่เป็นเมียมันมันยังเที่ยวมาหากูมันนั่น เห็นนั่นเห็นนี่ก็ตอดไปลงหยาไงเด้อมันว่ะ
เฮ้
นั่นแล้วมันไปหลักเป็นเมียเขาแล้วน่ะ
แม่บักขอด
เถาลูกไว้
บ่ตอดถือของอยู่สิไปงุมหอยนะ
โอ้ยใส่กระตา
เฮ้ยถือเสียมเด้อคุจิหล่อเฮ้ย
ล่า ล่าสุดแม่บักขอดมีอั่นผัวน้อยพี่น้องเอ้ย
กิโลนะ
อืม ไปขึ้นพักเที่ยงก็คุจิหล่อ
อืม
โอ้ยไปจกเอาหอยยังว่ะ
อืมเฮ้ยหอยนั่นนี่นะนี่กูเห็นลายอยู่นี่นะในพายนี่ให้พ่อบักไก่ลงงมอยู่
เป็นหยังหรอก
หอยบอกหอยก็หอยนำ
อืม
ซำนี้แล้วซำนี้แล้ว
เฮ้ยขอดเขาบ่เอาเองบ่เฮ้ยเองก็สิไปขอด
นี่
แม่บักขอด
ชูอย่ามาทางนี้
ใครโทรมาอีกแล้วนะ
อย่าร่วง
อืมเอ้าดวงสิไปบ่
หับต่อยมันแดดแต่เธอสิโทรมาถามเกี่ยวข้าวบ่จ๊ะ
อืม แซ่บบ่
บ้า
หามค่ายถิ่มเด้อ
มีสัญญาณอีก
มื้อนี้ก็คือยังอยากคึ้มอยู่แดดยิงแขวออกมาพัดอยากคึ้มๆพี่น้อง
เมื่อบ่เบิดบ่
มันบ่เมื่อกะสามมันดอกมันถาห้ามเขากูอยู่นี่
อืม
มันเช้ากูจะปล่อยมันเป็นหัวโพงพุ่น
มื้ออื่น
อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด
<laughs> มื้ออื่นเจ๊ดำสิเกี่ยวอีกพี่น้องเอ้ยคันมันมาอีกเฮาสิมาขอคารวะเอ้ยปีหน้ามึงอย่าเฮ็ดนา
ถ้าเบิ่งสมมุติว่ามันมืดคือมืดก่อนหมู่เกี่ยวมันบ่ตกอ้าวแล้วสิลงอีกนี่
อืม อ่า
ถ้ามันมาแล้วแสดงว่ามันเป็นน้ำเฮา อีหลีเป็นน้ำเฮาอีหลีคันหมู่เกี่ยวมืดคือมืดก่อนก็บ่ตกนะ
อืม
แล้วมึงคืออ้อมน้ำใสจ้ะเฮ้ย
บ่ได้ใส่ข้าวเบื่อหลายข้าวหัวหลาย
อ้อมกบพี่น้องใส่หน่อไม้ส้มเฮาก็สิสดกินแต่ตอนมัน แผลน่ะยังคันบ่ได้ว่ายได้แผลน่ะคันอยู่หั่นแหละ แต่ว่าเฮาบ่ได้เกามัน
ด้วง
มึงห้ามกินข้าวอันหยังซะ คือบ่ให้ดำจีข้าวจี ฮะเมื่อวานคือนั่งกินข้าวจีขะมะขะมะอยู่
อืม
สัญญาณบ่มียังโทรมาหาหมู่
<coughs> อ้ายก็ไปแต่เช้าพู้นตุ้ยมาเอิ้นนะปั่นข้าวแล้วแดดนะ จักสิไปปั่นข้าวไผแหละ
อ่าว่าไปงานเจริวเหรอวะ
ย้านแม่นนะวะ เมื่อคืนนี่ก็กูลงไปนะเฮ้ยพัดมาม่า
บอกเขากินกันอยู่ใช้คืนเสียงตุอยู่ใช้
ดำ จามเกือบเข้าหมอกันถ้วยเข้ามาหัวอีกเสียงจามปิดเลยพี่น้องเปิดกล่องบ่ทัน ไปไปลงข้าวสิลงเมื่อก่อน เมื่อกินข้าวเอื้อยไปโรงเรียนเอื้อยสิเอารถไปโรงเรียน บ่ไปนำเด้อเฒ่าบ่ได้ลงมาส่งได้ เฒ่าบ่มีรถลงมาส่งได้
อาบน้ำแล้วเกลือมาแล้วไปโปกกองเขา ขึ้นมานั่ง
เออเฮ้ยเฮ้ยฝนตกได้คืนนี่นะ
อืม
เออ ตกเมื่อคืนนี่นะแฉด
โอ้ยกูสิลงไปอัน
แฉด
หาพระอีตู่อันอยู่ห้านก่อน น้องสาวหลานเป็นแล้วมันคืออึดแต่เฮ้ยคอนั่นคอผู้นั่นคอผู้นี้มาปลูกกระต่ายคอผู้นั่นผู้นี้มาปลูกกระต่ายบัดมันเป็นแล้วเต็งกับมาหูในมาลงตัวนั้นมันไหลลงไปในแม่เต้นเอานะไปปอกมันนะว่า
อืม
ตัวก็มาเอาเมื่อปลูกโอ้ยปลูกเองแล้วเรียกแล้วงาน
น่านค่ายทีมให้ยังบ่แล้วแล้วมาหยาดห้องเฒ่าเออบ่ต้องค่ายทีม
เองแล้วเรียกแล้วงานเขาเลยวะ
มึงเดี๋ยวนี้อ้าวเกิบนี่อ่ะมีแต่เขาในเกิบนี่
ทำฟ้าแล้ว
อุ้ย
มีเตรียมที่เมื่อนำ
เตรียมสีเมื่อน้ำเลยนี่
มามาปอนอันนี้นะครับ กระซ้ำเกี่ยวมันนั่นตัวดำแดงนั่น ตัวมีผาแดงนะ
นี่นะนี่ มันบ่ได้มีห่วงซ้ำพี่น้องเห็นบ่กลางเขานะ เบิดเลยเพื่อเฮ้ยเพื่อมันแห้งนี่สิบ่เหลือตั้งแต่ต่อเพื่องซะบ่เฮ้ย ฮะ
ย่านอันเป็นเขาขี้ล้านเบิดอยู่
นั่นแล้วยังวะ เป็นข้าวขี้ล้านเบิดแล้วป้าใหญ่บ่อนนะมึง บัดเข้าตึกคือบ่ได้วะ
หลดล่มทับนะ ยาย
โอ้ย กูละเมื่อยนำเด้ ช่างเด้ บักด้านะเกลือเอาเลยเด้อคันมันบ่ลงนะดำ
มันบ่กินเมื่อคืนนี่ก็แม่มาสิได้กิน
มันบ่เมื่อเกลือมันเลยโลด มันสั่งบักโดสงสัยมันบ่ลงนะ เออสิตายแล้วแหละ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
บ่ได้มีรถไปเอาได้แม่สิเอารถไปได้ลูก
ไปเอาเกิบก่อน ไป ไปเอาเกิบ ไปแล้วก็ลงแล่นเดินเที่ยงหน่อยได้เนี่ยมีแต่ขี้ไก่ ไปไว้ไปเอาเกิบ
ไปเอาเกิบไปลูก ไปเอาเกิบกับนมไป โหลดกับเขาถ่าอยู่ไปเอาเกิบกับนมก่อน
ไปไปเถ่าสิท่า
บ่ได้ไปใช้ดอกแม่นี่ ลบลังอยู่
<laughs> แม่นสาด เอิ้นบอกมัน เอานมกับเกิบมาให้แน่ แดดออกมานะพี่น้อง แบบเอเล่เลยแหละพี่น้องเอ้ย มันสิออกงอกเลยนี่นะ เบิ่งเทิงผ้าค่ะพี่น้อง เห็นบ่ มันสิเศร้าแล้วบ่พี่น้องหรือจังใด มื้ออื่นเจ๊ดำสิลงอีกว่าซั่น โอ้ยเนาะ โพดมันเหลือเลยรอผลนี่ ยามดำเสือกบ่มาให้ชาวนาดูดเบิดน้ำมันเป็นเท่าใด ไปพี่น้องเอ้ยลงไปเพาะกันอยู่เที่ยงหน้า มาฮอดแล้วพี่น้องพู้น มาฮอดแล้วก็ขลุ่นมาหุงสุก อีแค่สิตีมึงอยู่ดอก เจ๊ดำสิลงมาเอาผาตังยืมผาตังมาใส่พี่น้อง เดี๋ยวนางนำลงมาเอา
เอาแล้วทั้งผ่าตังทั้งอะไร จะเสียเมื่อแล้วทั้งคน
ก็แล้วแต่มันแหล้วคนให้มันย่าง
เดี๋ยวแกทีมเต้
ชิมดูให้มันหวานอยู่
เมื่อ
บางหุ่งมันดิบดอกเอามาไว้แล้วมัน
อื ม
หวานอยู่บ่ ขึ้นมาขึ้นมา
อืม
ก้อยแจ่วกินกับอ่อมกบนี่เขาไม่ได้ก้อยแจ่ว
อืม อืม
เอาพี่น้องก็เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ พบกันคลิปหน้าจ้ะสบายดี